วันนี้พักเรื่องงานหนึ่งวัน ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวหนึ่งในที่เที่ยวอันดับต้นๆของจังหวัดนนทบุรี นั่นคือเกาะเกร็ด เกาะที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา มีพื้นที่ประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ โดยกิจกรรมวันนี้เราจะพาไปไหว้พระขอพร ไปดูเจดีย์เอียง ซึ่งมีอายุราวๆ สามร้อย ปี จุดแลนด์มาร์คสำคัญที่สุดในเกาะเกร็ด พาไปเดินดูของกินในตลาด ไปลองทำกาแฟคั่วมือด้วยตัวเองครั้งแรก ต่อด้วยทำเครื่องปั้นดินเผาด้วยมือ ซึ่งเป็นงานหัตถกรรมที่ขึ้นชื่อมากๆของที่นี่ และไปปั่นจักรยานรอบเกาะดูวิถีชีวิตของชาวบ้านในเกาะ ตามผมมาเที่ยวด้วยกันในคลิปแรกนะครับ เกาะเกร็ด วิถีชีวิตแห่งสายน้ำ
อ่าวันนี้หนีงานมานะครับ จะพาไปเที่ยวที่เกาะเกร็ดนะครับ ก็ใกล้ๆกับออฟฟิศเลยนะครับ ก็คลิปเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวไปกินไปดูอะไรต่างๆ สถานสถานที่ต่างๆ ที่เที่ยวที่อ่า เราสามารถไปกันได้เลยครับ วันวันหยุดวันธรรมดาก็สามารถไปเที่ยวได้เลยนะครับ แบบธรรมดาธรรมดาเลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะขับรถไปก็ห่างจากออฟฟิศประมาณสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปจอดรถกันที่วัดสนามเหนือก่อนนะครับ
แต่สำหรับคนที่ต้องการเดินทางด้วยรถสาธารณะเนี่ยแนะนำง่ายๆที่สุดคือนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูไปลงที่สถานีแยกปากเกร็ด จากนั้นก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่วัดสนามเหนือ โดยระยะทางประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับ หรือรถเมล์ที่ผ่านเส้นนี้ก็จะมีรถเมล์สาย สามสิบสอง สนามหลวงปากเกร็ด หรือจะเป็นสาย สามสิบสาม ปทุมธานีสนามหลวงเป็นต้นครับ
อันนี้เรามาจอดรถกันอยู่ที่วัดสนามเหนือ มีค่าจอดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาท เดี๋ยวเรารอเรือแล้วก็เดี๋ยวข้ามฟากไป โอเค เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือก่อนนะครับ รู้สึกว่าเรือจะมา โอเค ขึ้นเรือครั้งที่เท่าไหร่อันเนี้ย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่
ไม่เคยขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่เคยขึ้นเรือแบบนี้
ผมก็เหมือนกันน่าจะประมาณครั้งที่สอง ไปหาที่เกาะก่อนเดี๋ยวล่วง <laughs> นี่
ปกติเขายืนจับกันอย่างนี้เหรอ
ถ้ายืนจับเหมือนรถเมล์มั้งไม่รู้เหมือนกันอะ ดูวิว
จุดแรกที่ควรมาเมื่อนั่งเรือข้ามฟากมาที่เกาะเกร็ด คือวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร วัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ภายในวัดมีพระอุโบสถที่มีภาพจิตรกรรม ฝาผนังแบบไทยประยุกต์ บานประตูหน้าต่างประดับลายปูนปั้นเขียนด้วยสี กำแพงแก้วล้อมรอบพระอุโบสถ
นี้แดดดี แต่ว่าเป็นหน้าหนาว หนาวกี่วัน
วันเดียว
<laughs> วันเดียวเลย นี่เนาะ
ไม่กล้าจับ แต่กัด
จริงๆก็วันเสาร์ตอนเช้าที่มาเนี่ยร้านอาจจะยังเปิดไม่ครบ แต่ว่าอ่ะยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวไปดูตลาดก่อน แต่ว่าน่าจะมันก็เงียบดีเนาะใช่ไหม ถ้ามามันก็ไม่ค่อยมีแบบคนเท่าไหร่
อืมใช่
<laughs> หัวเราะอะไรก่อนก็ก็เงียบดีก็มาถ่ายรูปมา
ไหว้พระ
ดูวิวแม่น้ำไหว้พระอะไรเงี้ยได้ก็เขาก็มีแบบงานต่างๆ โอเค อันนี้เราจะมาเดินเข้ามาตัวตัวขายของนะครับ ไม่ไม่ใช่ตลาดเนาะ แต่ว่าก็มีของขายมีพวกทีแต่ว่าอันนี้เราพามาตรงเจดีย์เอียงก่อน ไม่ไม่ได้มานานแล้วมาล่าสุดก็น่าจะประมาณหกปีที่แล้วอะนะ แต่ว่าก็เหมือนเดิม
โอ้ นานมาก
ใช่ใช่ใช่ไปไหว้กัน เพราะว่าต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปไหว้ไปสวดมนต์แล้วก็ไปขอพรนะครับผม โอเค ครับ อันนี้ก็พาพาฟ้ามาดูอ่า unseen เมืองนนท์นะครับ เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งจุดเลยของเกาะเกร็ดนะครับ ก็คือเจดีย์เอียงนะครับ ก็มีอายุราวๆสามร้อยปีนะครับ เจดีย์นี่ก็ที่เห็นเอียงอยู่เนี่ยก็เอียงตามธรรมชาติ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราไปดูรอบๆเจดีย์แล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนเนาะประมาณนี้
โอเคแล้วพอถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเนาะ
หิวแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าน่าจะมีตลาดอยู่ เดี๋ยวพาไปหาของกินที่ตลาดอีกทีนึง
เจดีย์เอียงหรืออีกชื่อคือเจดีย์วัดอ้อยร้อย เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดของเกาะเกร็ด และเป็นจุดเด่นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้มาเยี่ยมชมเจดีย์ที่มีลักษณะเอียง ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนเจดีย์ทั่วไป สร้างขึ้นโดยชาวมอญที่อพยพมาช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา โดยเจดีย์นี้ตั้งอยู่บริเวณหัวแหลมของเกาะเกร็ด เป็นเจดีย์ทรงรามัญสีขาว ซึ่งจำลองมาจากหงสาวดี มีผ้าแดงผูกบนยอดเจดีย์ว่ากันว่าผ้าแดงนี้แสดงถึงสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมของชาวมอญนั่นเอง
ไปนี่คนหิวข้าวนำไปเลย ชาวบ้านเขาก็จะ อ่าคิดว่านะชาวบ้านน่าจะเอามา เอามาขายนะครับ เพื่อเขาก็สนับสนุนชุมชนด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ชาวบ้านมาขายได้เนาะฟ้ามีอะไรสนใจไหม
ชิมได้นะคะ
เป็นดอกไม้ทอดนะครับ ชิมได้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่เคยเห็นจะลองปะลองปะ
อ่า ลองกินก็ได้
อ่าไปไปไปซื้อเลย
อะไรดี
เอาอะไรบ้าง
อันนี้ขายยังไงครับผสม
ห้าสิบค่ะ รวมผักได้ทุกอย่างเลยเลือกก็ได้นะใส่ถ้วยใส่ถุงได้เลยจ้ะเข้ามาชิมได้นะคะ
อ่ะลองรวมไหมห้าสิบ
เอารวมก็ได้ค่ะห้าสิบ
รวมมากิน
ใส่ถ้วยหรือใส่ถุงลูก
ใส่ถ้วย
อ่าหนูจ๋าหนูต้องใช้อาวุธอยู่แล้วลูก
อ่ะ
ระหว่างรอป้าตักหนูชิมได้เลยนะ
คุณป้าให้อาวุธ
อันนี้จะเป็น
อันนี้ดอกอะไรรู้ปะเนี่ย
ดอกสโหน่
รู้แต่อัญชัน อืม
แยกน้ำจิ้ม
หอมหอม โอเคขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ
ใจจ้าลูกกับใจจ้ะ
ขอบคุณครับ โอเค ได้เยอะนะห้าสิบ
เออได้เยอะมาก
รวมดอกไม้ได้ งั้นเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันก่อนก็ได้
โอเค นั่งนี้ดีกว่า
อ่า ห้าสิบบาท ได้เยอะมาก
ได้เยอะมาก จะราดน้ำจิ้มไหม
ราดไม่ได้น่าจะหก
เรากลัวมันเหนียว
กินแบบนี้ดีกว่า ป้าเขาบอกดอกอะไรบ้างไม่รู้จำไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ดอก อันนี้ดอกอะไรนะเฟื่องฟ้าเหรอ
หรอไม่รู้เหมือนกันสี จมูกจมูกแต่อร่อยดี
อืม
มันมีรสชาติของดอกไม้ ของของแต่ละ แต่ละดอกครับ รสชาติมันแตกต่างกันแต่ว่าชุบแป้ง ทอดก็เป็นมีรสชาติแป้งเนี่ยกินได้เลยอร่อยไหม
อร่อยนะ
ซื้อกับข้าวมานั่งกินแล้วก็
เอาไม่ออก
ดู บรรยากาศไปด้วย วันนี้วันเสาร์ช่วงเช้าก็คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าร้านเขาก็เขาชาวบ้านเขาก็มาขายของแล้วล่ะก็ ปกตินี่มาเดินตลาด น้ำบ้างไหมตลาดแบบนี้มันไปเดินบ้างปะไปเดินที่ไหนอ่ะ
เดิน อยุธยา
อ๋อนี่มีมีทางเข้าตลาดอันนี้น่าจะมีของขายเยอะในนี้ไปฟ้านำไปเลย แต่ตอนเนี้ย <laughs> หาน้ำกินใช่ไหม
ใช่หาน้ำดื่มก่อน
คอแห้งมากอันนี้เป็นพวกสมุนไพร จริงๆมาตอนเช้ามันก็มีของกินนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีมีของแปลกๆให้ลองอยู่ ก็มามากินได้นะครับ ตอนเช้า ก็ไม่ใช่ถึงกับว่าไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่มาตอนเช้าก็เน้นถ่ายรูปเน้นวิวคนไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ย
หนูยี่สิบ
จะซื้อไปทำไม มี นกที่ไหนก่อน มีพระพิฆเนศด้วย น่ารักมาก เป็นมีกระเป๋าลายช้างนะครับ
หมดแล้วเหรอ
อันนี้ร้าน ข้าวราดกะเพรา แต่ว่าตอนนี้ที่หนึ่งในใจก็ยังเป็น
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินดูไปก่อนเผื่อมีร้านอะไรน่าสนใจกว่านี้ สุดท้ายก็ได้ร้านแล้วนะจ๊ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ โอเค
อันนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกัน
ไปเดินย้อน
เราไป ใช่เดินย้อนไปร้านปั้นดินเผากัน
ผ่านมา ร้านเครื่องปั้นดินเผาปิด
ไม่
ไม่ใช่ปิดใช่ไหม
คุณครูยังไม่มา
อ๋อคือคุยไม่มา ค่อยมาอีกทีใช่ไหม
ใช่เราก็จะไป
แกบอกว่าให้ไป ไหนนะ
กาแฟทำมือก่อน
โอเค
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำ
แล้วเขาไม่มาอีกอะ
ฮะ
ถ้าเขายังไม่มาอีกอะ ไปวัดบ้านโป่งอะ
ไปวัดบ้านโป่งมั้ง
อยู่ตรงเดินย้อนขึ้นไปอีกฮะประมาณสองร้อยเมตร
ใช่
โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูอีกที ไปทำกาแฟกันก่อน โอเค ระหว่างรอเขาก็จะมีเป็นน้ำใบเตยเป็น welcome drink มาให้ก่อนชนแก้วก่อนอ่า
อืม
เป็นไง
อร่อยชื่นใจไม่หวานมาก
ไม่หวานเนาะ อืม ขออนุญาตถอดเสื้อก่อนครับ เพราะว่า ต้องทำกาแฟละจะได้ทำมาทำแมงขึ้น ระหว่างนี้เดี๋ยวเรา
สวยนะ
รอเขาเอาเครื่องมือมาให้นะครับผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกันก็ ยังไม่รู้แต่คร่าวๆคือกาแฟที่เขาบอกบอกว่าได้ยินพี่เขาบอกบอกว่ามาจากระนองนะครับ ก็สองร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งเซตก็โอเคก็มาได้ประสบการณ์ทำกาแฟด้วยอันนี้เคยทำปะ
ไม่เคย
เราก็ไม่เคยเหมือนกันเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึง มาแล้วเดี๋ยวรอก่อนยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง คั่วจนมัน
ไม่แล้ว
เขาบอกว่าน้ำตาลเข้มแต่ว่าเมื่อกี้คือมันดำไปแล้ว
มันดำ มันดำ
แต่ว่าน่าจะใช้ได้อยู่ครับเดี๋ยวเราไปฝัดกันต่อเพื่อเอาเปลือกมันออก
ฝัด
นี่นะ เอียงเอียงลงมาแล้วก็หักข้อมือเข้าแม่พอ พอ
โอเค
ไอ้เบาๆเบาๆต้อง save ก่อนแม่แม่ถ่าย
save ก่อน save ก่อนอย่างนั้นอ่ะ ปึ๊บ
เบาๆแล้วหักข้อมือนิดนึงอ่าใช่ใช่
เอาประมาณนี้เนาะหักมือนิดเดียวโอเค
อ่าได้แล้วได้แล้ว
เปลือกมันก็จะปลิวไปตามลมเหลือแต่เม็ดอ่าไม่ใช่เม็ดปลิวเหลือแต่เปลือกไม่ใช่
ไม่เคยนานๆทำที
เคยคั่วถั่วไหม
ทำยังไงนะ
หักข้อมือนิด หักข้อมือแค่นิดเดียว อ่าแล้วก็แต่มันก็หักข้อมือโอเค จอด โอเคทำกาแฟเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปปั้นเครื่องปั้นดินเผาต่อ มันก็สนุกดีนะครับกาแฟก็ได้มาลองคั่วเองได้มาลองทำแล้วก็ได้กินด้วยเนาะมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของผมผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกแล้วก็สนุกดีนะครับถ้ามีโอกาสก็ จะมาทำอีกนะครับสองร้อยบาทแลกกับอ่าพวกประสบการณ์ที่เราไม่เคยทำเนี่ยมันก็ถือว่าดีมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปปั้นเครื่องปั้นดินเผาต่อดีกว่าไป เป็นไงมั่ง ได้ไปลองทำกาแฟมาแล้ว
สนุกดีแล้วก็อร่อย ต่อไปเราก็จะมา
ทำอะไรนะ
ปั้นดินเผา
ปั้นดินเผาจากตรงที่เราเดินมาใช่ไหม
ไม่ให้ทำขาด้วนไม่ทำ
น้องบริจาคทุนการศึกษาได้นะลูกเอาสิยกสิยกช่วยขึ้นเออ
อันนี้
ก็ มาเลยค่ะ ด้านในเลยนะคะด้านในเลยค่ะ
เลือกแบบกันก่อนนะครับว่าอยากได้แบบไหนเดี๋ยวไปเลือกแบบกันก่อน เลือกแบบก่อนครับก็ทุกอย่างเนี่ยครับร้อยหนึ่งคนละร้อยนะครับปั้นเสร็จก็ ป้าเขาบอกว่าจะเอากลับ เลยก็ได้หรือว่าจะรอฝากเผาไว้ก็ได้นะครับฝากเผารอประมาณเดือนหนึ่งอ่ะสี่สัปดาห์ก็ค่อยมารับกลับ แล้วแต่เลือกได้หมดเดี๋ยวผมเลือกแบบก่อนป้าอยากได้แบบไหน
แล้วถ้าเอากลับเลยอะไรนะ
นั่นน่ะดิเดี๋ยวถามป้าเขาไม่รู้ว่าเอากลับเลยแล้วมันจะเป็นรูปแบบไหนอีกทีมีคนสอนปั้นด้วยเนาะ ใส่ของนะผมน่าจะเอาอันนี้เดี๋ยวไปใส่ของที่ออฟฟิศมันหน้ากว้างดีเป็นรูปหัวใจ น่ารักดี ได้ไหม เอา
อันนี้น่าจะยากนะ
กั้นเขียนว่าเปา
เออแบบนี้ได้ไหม
ได้
จริงเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราจะ ไป ปั่นจักรยานเนาะไปไปเช่าจักรยานก่อนแล้วเดี๋ยวปั่นเล่นสัก รอบสองรอบแล้วก็เดี๋ยวมาเอาเครื่องปั้นดินเผาอีกทีนึงฮะ แต่ได้ไม่มีสีที่ผมชอบ
สีอะไรอ่ะ
จักรยานสีแดง เอาไม่ทับ
แล้วจะไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไปไหน
ไม่ไปพันทิป
ไปต่อแล้วนะลืม
โอ
จริงๆจำไม่ได้
้ย
เราจะไปไหนกัน
เราจะไปร้านยกเย็นค่ะไปดื่มเครื่องดื่มให้ชื่นใจ
เดี๋ยว
ทำไม
ขึ้นก่อน โอเคครับ
ไปไหมจะกินน้ำอีกปะแต่เราหิวอีกอะ
ก็หิวอีกก็ไปกินอีกได้
ไป
ไปหิวก็ไป
เลย
นั่นหนูจะไป
โอเคค่อยๆนะ เท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่เช่าจักรยานมาเท่าไหร่ คันละ ทั้งหมด ร้อยยี่สิบสาม คันเนาะ โอเค โอเค ให้รู้แล้วก็ร้านนี้ที่เราไปเนี่ยมันก็ อ่า ร้านนี้ที่เราเช่าจักรยานนะครับ ก็สามารถจอดไว้ได้เลย แล้วก็ล็อกคอไว้ให้เขา ทิ้งไว้ให้เขาเลย อะไร
เดี๋ยวจอดถ่ายรูป
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไป กิน น้ำข้างในก่อน น้ำหวาน โอเค ไป
จะกินเยอะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
ชาพริกเย็น
โอเค วันนี้ก็
กินกาแฟร้านแก้ว
แป๊บๆหมดวันละ กาแฟร้านแก้ว ก็ นี่เห็นเรือข้ามฟากแล้วนะครับ คนก็เยอะนะ คนเยอะแต่ว่า แต่ว่าวันเนี้ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนี้วันเสาร์นะ คนน่าจะเยอะ แต่ก็ถือว่าดีแล้วครับ ก็จะได้พาเพื่อนๆดูได้อย่างเต็มที่เนาะ จริงๆก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่า ผมไม่เอาครับพี่อาร์ม เดี๋ยวผมกินกับฟ้าเล่นๆ หนูน้อยหมด <laughs> ถ่ายเป็นพ็อป จะถ่ายรูปเหรอ
อืม เอามาเป็นกำกับวิดีโอ
เอ่อ ไปปั่นจักรยาน
อืม
จะได้ไม่โดนแดดเท่าไหร่ โอเค ร้อนไหม
ก็สวยนะตรงนี้
วิวถ่ายรูปไปด้วย นะครับ เราก็จะเห็น เห็นเกาะ ไอเห็นเจดีย์เอียงด้วย ที่เราไปตอนแรกสุด แล้วก็ท่าเรือที่เราขึ้นนี่แหละ น่าจะอยู่ ท่าเรือที่เราขึ้นมาตอนแรก โอเค กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปร้านแรกแล้วก็มาทะลุอีกร้าน <laughs> ชื่อร้านว่าโจรมุมตึกคาเฟ่ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาจักรยานแล้วก็ไปปั่นรอบเกาะเกร็ดอีกทีแล้วเดี๋ยวกลับไปเอาเครื่องปั้นดินเผาอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคครับ
ปกติทำงานอยู่แต่ที่ออฟฟิศ วันนี้วันหยุดก็เลยมาเที่ยวเกาะเกร็ด ปั่นจักรยานเที่ยวรอบเกาะ มันก็ดีเหมือนกันเนาะถือว่าได้พักผ่อนแล้วก็ดูวิวฮิวใจไปด้วย ดีเจนว่าไงบ้าง
เราก็ว่ามันก็เป็นวันอีกหนึ่งวันที่มีความสุขนะ ถึงแม้ว่าปั่นจักรยานเนี่ยมันจะไกลแล้วก็เมื่อย แล้วก็เจ็บก้นด้วย แต่ว่า อาพอไปเห็นบรรยากาศข้างทางที่เป็นธรรมชาติวิวทิวทัศน์แล้วก็มีบึงบัวอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าสบายตาแล้วก็ อ่ามีความสุขเนาะปกติเพราะว่าเรานั่งดูแต่จอคอมเนี่ยทุกๆวันเนี่ยพอเราได้ไปเห็นสีเขียวๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเออเราได้พักผ่อนสายตาเราด้วยแล้วก็อ่าได้รับลมชมวิวได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยก็ถือว่ามีความสุขมากๆเลย
แล้วก็ถ้าหากใครจะมาตามเรานะคะ ขอแนะนำให้ปั่นช่วงเย็นหน่อย เพราะว่าถ้าปั่นตามช่วงเวลาที่เราปั่นนะคะ มันร้อนแบบมากๆ ก็ขับปั่นจักรยานผ่านตลาดนะคะ ที่เรามาเราก็แวะซื้อทอดมันหน่อกะลานะคะ ของขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดเดี๋ยวลองชิมกันว่า
ก็เขาบอกว่าอะไรนะ ปกติเขาจะใช้ถั่วฝักยาว
ใช้ถั่วฝักยาว
แต่ว่าของเราใช้ไอ้ของเขาใช้เป็น
หน่อกะลาใช่
ต้นหน่อกะลา ชิมก่อน
ร้อนนะ
ร้อนทอดร้อนๆนะ
ตอนนี้อากาศก็ร้อน
ซื้อชุดใหญ่ ซื้อชุดใหญ่ห้าสิบ
เป็นไง
อร่อยหอมหอม
เต็มสิบ
เต็มสิบให้แปดเก้าร้อน
อืม อืมอร่อยเนาะ
อร่อยเดี๋ยวเราเก็บไปกิน ถ้าใส่น้ำจิ้มกับ อืม กินกับแป้งก็น่าจะอร่อย ก็ได้ลูกชุบมาด้วยเท่าไหร่นี่สามห้าก็ปั่นจักรยาน หิว อีกเมื่อกี้ปั่นประมาณห้าโลหกโลได้
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ลานปั้นดินเผา
เครื่องปั้น
เราไปเอาที่เราปั้นเมื่อตอนบ่ายๆ
มา น่าจะประมาณสองชั่วโมง น่าจะพอแห้งแล้วล่ะอืม
อืม
เดี๋ยวเอากลับ เราน่าจะปั่นกันมาเท่าไหร่นะ
หนึ่งชั่วโมง
เราปั่นจักรยานกันมานานมาก
นิดๆ
มาเอาเครื่องปั้นครับผม โอเค ขอบคุณครับ ได้เลย ไป
อันนี้ไหม
มันจะอยู่ไหนอ่าใช่อันนี้พี่เขาใส่ถุงให้
ถ้าอบก็ต้องมาเอา
ถ้าอบก็สองอาทิตย์ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะถ้าฝากเผาสี่สัปดาห์เราส่งให้ที่บ้าน
อ๋อ อ๋อส่งให้
ใช่ค่ะ ก็จะมีค่าจะ
ต้องเสียตังค์เพิ่ม
ร้อยสามสิบบาทค่ะ
อ๋อแล้วส่งให้ถึงบ้านเลย
ใช่ค่ะ งานฝากเผาจะใช้งานได้จริงนะคะ
อ๋อ
งานแบบนี้ห้ามโดนน้ำเด็ดขาด
ครับขอบคุณครับเรียบร้อยเนาะได้ได้ครับ เชียวแมวเดี๋ยวเราไปที่จักรยานแล้วก็เอาไปจอดแล้วก็จะข้ามเรือกลับแล้วเนาะ
จอดนี้ก็ได้ ขออภัยห้ามจอดตลอดแนว
จอดจักรยานกันแล้วนะครับของที่ได้มา ของที่ได้มาเต็มเลย
อันนี้เราก็จะไปขึ้นเรือกลับ เข้าฝั่งนะคะ แล้วก็กลับออฟฟิศ
เป็นไงมั่งวันนี้
อ๋อสนุกดี
happy เนาะ
ใช่
โอเคเราก็มาฝั่งที่เราจอดรถไว้เมื่อเช้านะครับนั่งเรือข้ามฟากกลับมาคนละสามบาทเหมือนเดิมเป็นไงมั่งวันนี้
สนุกมาก
สนุกใช่ไหมก็ สุดท้ายนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถแล้วก็เดินทางกลับกันนะครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราวันนี้นะครับเป็นบริษัทเช่ารถ Exclusive Car Rental นะครับที่ให้เช่ารถ Hyundai เอช วัน มาเนาะเขามีรถหลากหลายรูปแบบนะครับสามารถเลือกเช่าได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ติดต่อนะครับสำหรับใครที่ต้องการเช่ารถไว้ตรง description นะครับผมแล้วก็ฟ้ามีอะไรจะฝากไหม
ก็อาทิตย์หน้านะคะ จะไปเที่ยวไหนไปติดตามกันเลยนะคะ
โอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี ต่อไปขอบคุณครับ
จบไปหนึ่งวันครับสำหรับทริปนี้ก่อนอื่นต้องบอกว่าผมเคยมีโอกาสได้มาที่เกาะเกร็ดเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งตอนที่มาถ่ายทำเนี่ยผมกับทางทีมงานมีแผนไว้ว่าจะถ่ายกันแค่ครึ่งวันเช้า แต่เมื่อได้กลับมาสัมผัสกับเกาะเกร็ดอีกครั้งความรู้สึกแรกคือเกาะแห่งนี้มีมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงใหลไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ผู้คนที่เป็นมิตรวิถีชีวิตที่แตกต่างจากสังคมเมืองที่ผมได้พบเจอมาสุดท้าย เราถ่ายกันจนลืมเวลาครับมารู้ตัวอีกทีก็เย็นซะแล้วนี่แหละครับที่มาของคำว่าความสุขมันมักผ่านไปเร็วเสมอ ในคลิปต่อไปผมจะพาทุกคนไปที่ไหนรอติดตามและไปเที่ยวกันใหม่นะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ